สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหัสยา พัฒนาพฤกษา วันนี้จะมาสตรีมเกมกันนะคะ เราว่าเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เราจะไปไหนกันดีนะ หวัดดีเธอ คุณจะไปหมู่บ้านมันทอดใช่ไหม ใช่ เราจะไป เลี้ยวซ้ายเลยจ้าอ่ะถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปเจออะไรนะ เราไปกันดีกว่า
วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันพุธเนาะ ถูกแล้ว สิ่งที่ชอบ
เฮ้ย
สิ่งที่ชอบ
เรามาทำอะไรที่เนี่ยโอ้โอ้ไม่นะเราเจอปีศาจหวัดดีเธออ่ะ game over เราเริ่มเกมใหม่กันดีกว่าค่ะทุกคน เราว่าเราไม่น่ารอด เราถามเขาแล้วเราเลี้ยวซ้ายดีกว่า เฮ้ยเราเจอผู้ชายหัวเขียวหวัดดีจ้า ไปซ้ายหรือไปขวานะ ติ๊กตอกติ๊กตอกไปขวาดีกว่าเนาะเราว่าเฮ้ยเราเจอผู้ชายอีกแล้วอ่ะเราเจอผู้ชายอีกแล้วอ้าวคุณแน่ใจใช่ไหมที่คุณจะเข้าไปใช่ฉันจะเข้าหมู่บ้านของเธอหมู่บ้านของเธอหมู่บ้านของเธอคือหมู่บ้านของเธอใช่ไหมเย้ฉันฮ่าเชิญโอเคหัวเราะได้แบบน่ากลัวมากโอ้โหหมู่บ้านหิมะนี่เราว่าเราไปถามทางเขาดีกว่าคุณป้าสวัสดีค่ะเอ้าเอ้าเอ้าแล้วว่าเราไม่ไปหมู่บ้านนี้ละเจอแต่ game over เลยแล้วว่าเราถามผู้ชายเราถามคนนี้ดีกว่าคุณลุงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองลึกลับพี่แล้วว่าเราเมืองนี้เราเข้าเมืองสุดท้ายดีกว่าเราไปหมู่บ้านดีกว่าอุ้ยเราเจอผู้ชายอีกแล้วทำไมผู้ชายเจอบ่อยจังอะยินโอ้ยเราเจอหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคนแล้วเราเข้าหมู่บ้านดีกว่าโอ้โหทำไมช่างสวยงามอย่างนี้อุ้ยมีอาหารให้กินมากสวัสดีค่ะป้าแม่บ้านมาทักทายเฉยๆค่ะแล้วเดินจากไปโอ้เราเจอแม่บ้านอีกแล้วอ่ะว้าวมีแต่อาหารว้าวมีน้ำตกมากอุ้ยมีห้องสมุดด้วยสวัสดีค่ะคุณลุงเฮ้ยตรงนี้ไปไหนอ่ะอ๋อเราเข้าผิดทางตรงนี้มันเข้าไม่ได้เอ้าสวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงทะลุกำแพงบ้านได้ด้วยเหรอคะ ไปไหนอะ ว้าวเราจะดูได้ไหมว้าวดูข้างในของเราสิคะทุกคน แล้วว่าเราไปห้องอื่นกันดีกว่า โอ้โห ทำไมห้องนี้ช่างสวยเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เราว่าเราไปหมู่บ้านลึกลับที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ทางออกอยู่ไหนเนี่ย เราว่าเราไปทางนี้กันดีกว่าทุกคน ทุกคน เข้าแล้วนะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห น่ากลัวจังเลย เฮ้ย เรามาเจอปีศาจแล้วทุกคน เราถูกปีศาจ วันนี้เราจะมาฆ่าตัว A กันก่อนนะคะนักเรียน ทุกคน ทุกคนเราจะมาฆ่า ทุกคนคิดว่าปีศาจหรือว่าเราตายก่อนนะคะทุกคน เราว่าเราตายก่อนแน่ๆเลยค่ะ ไม่ใช่ปีศาจหรอกค่ะ เอี้ย ปีศาจตายตัวที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน แต่เลือดเราก็ยังอยู่ครบนะคะ ชิโอ้ชิโดโอ้ชิโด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  เราจะเข้าประตูต้องหนีปีศาจนะคะทุกคน ไม่อย่างนั้นเราจะได้ต่อสู้กับปีศาจอีกแน่นอนนะคะ เฮ้ย เราไปไหนกันนะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นห้องโล่งๆอ่ะ ว้ายเราชนะได้เหรอ โอ้ไม่ Game over ทุกคน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ